Morning เพื่อนๆวันนี้มากับดอกดอก <laughs> ฟังไปจวดจ้าด ตั้งแต่สงกรานต์นี้เมแต่ มีแต่ไปกิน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  ไปโยกไปโยกสักหน่อย เมื่อกี้ฟังมาฟังย้อนหลัง ฟังย้อนหลังเจ้าปู่สะใจสะใจ ไปโยกเอาไม่จะไปกินมีแต่คนเชื่อ ไปเลย ไปเอารีดออกก่อนกิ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 น ออกกำลังกายกับ จะมีเมืองไทย โยกโยกโยกเอาพุงออกก่อน เอวค่ะเอวเอวเอว ล่องลอยพลอยเป ตั้งแต่สงกรานต์เมื่อคืนก็ไปกินกินกิน ไปโยกโยกรีดไขมันออกก่อน ใส่ชุดดอกสงกรานต์เนาะ เมื่อคืนวันสุดท้ายแล้วใช่ไหมวันนี้บ้านเราก็สุดท้ายแล้วใช่ไหม ไอ้สั่ง ยังดังก้องออกกำลังกายนิดหน่อยกับที่นี่ฝนตกค่ะฝนตก ถีบจักรยานบนบกไป ข้างนอกหนาวฝนตกฝนตก ถีบให้เหงื่อออกรีดไขมันออกรีดพุงรีดพุงรีดพุง ใส่กระโปรงแต่ก็ใส่ขาสั้นอยู่นะจ๊ะข้างใน โชว์ไปโหลดบ่มีผู้ใดเบิ่งดอก ออกกำลังกายที่บ้าน รีดออกค่ะทานสามวัน ทำดอกไม้เองสวยไหม ใส่ชุดดอกดอกลายดอกลายดอกโอ้ย ออกกำลังกาย เหนื่อย รีดออกกินกับกินใช่ไหมสงกรานต์ไม่ใช่กินกับกิน
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยพี่น้องเด้อขอดน้ำกันค่ะ
เอาโยกไปโยกไป อันนี้คือแขนนะคะอย่าลืมแขนนะคะถ้าเรามีอายุอย่าให้แขนเรามีเหนียงนะ ยกขึ้นไป ชุดนอนชุดเที่ยวอันนี้ชุดเที่ยวชุด ไอ้สั่งยังคำกองอยู่วอนวอน วอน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  อ๋อดอกไม้นี่เหรอทำเองค่ะ ลืมดอกกระถิน อย่าลืมสตอฟักใหญ่ อันหาว เออกรูกรูกรูโยกไปโยกไป รีดออกยกแขน นะระวังเราอายุเยอะแล้วอย่าให้มีเหนียง รีดแขนขาเรียว ร้อนให้เหงื่อ โยกไปเลยค่ะออกกำลังกายอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะสุขภาพ ถ้าเราสุขภาพดี โยกอันนี้ถ้ายกแขนอย่าปล่อยให้แขนมีเหนียง บ่แม่นนักเต้นเด้นี่เต้นออกกำลังกาย สายย่อ ใส่กระโปรงนี่แหละยิ่งเต้นเก่ง ใส่ขาสั้นอยู่ใส่กระโปรง สายย่อสายย่อ โยกจนเหงื่อ วิ่ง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 มัน โยกไปโยกไปเลยค่ะ สลัดออกไปไขมันหลุด ไขมันหลุดนะคะแขนขาอย่าหลุด เหงื่อเริ่มมาแล้วเหงื่อเริ่มมาแล้วเหงื่อ ไปเลย เพราะว่าสงกรานต์มีแต่กินกับกินใช่ไหมอย่าลืมไปออกกำลังกายสู้สู้เพื่อนเพื่อสุขภาพ สู้ๆนะคะ โอ้ยไปดื่มน้ำก่อน สุด ออกกำลังกายต่อสู้กับ สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง